Check your email now to confirm your free sounds download.
ปิดก่อนปิดก่อน
ทุกคนคะจับฉลากแล้วค่ะ
อาตูก็เนียนนะ
จับฉลากแล้วค่ะ
จับฉลากแล้วค่ะ
จับคนแรกคุณพี่ค่ะ
เลยจับเลย
ถ้าจับได้ตัวเองพี่ก็จะเอาของตัวเองค่ะ
พี่
ไม่เสร็จแล้วพอพี่จับเสร็จเนี่ยถ้าใครที่เป็นเจ้าของที่พี่ได้เนี่ยก็มาจับต่อจับต่อเรื่อยๆโอเคป่ะพี่จับขึ้นมาแล้วหนึ่งที่ไม่รู้ตัวค่ะโอ้ยไม่รู้ตัว unconsciously ค่ะ U N R
ขอบคุณค่ะ
เบอร์นั่นคือเลขที่ออกทุกคนจำเบอร์ตัวเองได้ไหม
ไม่ได้ ได้แล้วได้แล้วได้ข่าวว่าบอกแล้ว ไม่ใช่คนเดียว
กับหัว
สองค่ะสองได้ข่าวว่าได้ของกันและกันพี่พีท
สองค่ะ
ได้กันเอง
เนี่ยแหละได้กันเองได้กันเอง
เราได้กันเองค่ะ
พี่อย่าพูดเรื่องที่ลืมค่ะ
ขอบคุณค่ะถ่ายรูปถ่ายรูปค่ะ
ถ่ายทุกคน
ขอบคุณค่ะตุ๊กตาเชิญค่ะ
ขอจับหมีเลย
ขอจับหมีพี่เหรอ
นุกมาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ เร็ว
บอกหนูคนกินของตัวเองไม่ใช่หรอ
ๆของพี่เขาอันนั้นไม่ใช่ของอ้อมแทน ดูนะดูนะถ่ายยังไง
มองเข้าไปในกล้องมองเข้าไปในกล้อง
กินอยู่ โอเคหนึ่งสองสามโอเคน่ารักเลย
เร็ว
ได้จะมาเดี๋ยวพี่แน่เลยไม่เอาดีกว่า13
โอ้โห
ไป
โอ้ย
ถ่าย
บอกแล้วยิ้มหน่อย
โอเค
ได้แล้ว
หมูฮันทาโร่ก็ยังนอนอยู่
นอนแงแมง นอนกับนอนพิงกับ
เจ้าของก็ยังอยู่นี่
น้องหมี
มีหนึ่งสองตัว
ของพี่พีชเป็นอะไร
อยากได้เบอร์หนึ่ง
อ่ะโอเค
ใช่ป่ะ
1 2 3
พี่เขาอาจจะไม่ใช่
ลำโพงใช่ป่ะ
ว่า
เมื่อกี้เขาหอมแก้มมาแล้ว
ไม่อยากได้
แล้ว
อ๋อ อยากรู้ ทาโร่
อ๋อเนี่ยใช่
หนึ่งสองสาม ไม่ติดเอาไว้หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
มีอะไรปะเนี่ย
โอเค อ่ะ จับ
โอ้โหเล่นของด้วยอ่ะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งไหมอ่ะ
ติดเธอ
หนึ่งนะหนึ่งหนึ่ง
เฮ้ยห่อสวยด้วย หนึ่งสองสาม
โอเคจ้า จับต่อจับต่อ
เบอร์หนึ่งไม่ได้เอาใส่ลงไปหรือเปล่า
กันหนอคือศัตรูที่เราต้องเอาชนะมัน ใครกันหนอทำให้ฝัน